แตงโมเก้าร้อยหลุมแล้วค่ะพี่น้องพ่อเพิ่นเตรียมแปลงเตรียมอิหยังไว้แล้วนะคะ วันนี้เรามาดูงานวิเกษตรวิถีพอเพียงเกษตรอินทรีย์
โอ้เขาจะแล้วผมว่านี่เอาน้ำลงหมดแล้ว
แปลงนี่เริ่มที่จะให้ผลผลิตนะคะ เริ่มออกดอกแล้ว
ที่มีอยู่หั่นตัวเขาเชิญ
นี่กำลังเอาน้ำ
คอก
เขาไป
เขา
ให้ให้เข้าให้น้ำเข้ามาแบบระบบน้ำหยดนะคะ ระบบน้ำหยด
แล้วเราจะต้องไปกลับมาอีกครั้งนะนี่อาเกน
กลับมาสิ
โอเคเราต้องกลับมาดูผลงานของพวกเรา
เรากลับมาดูผลงานมาเก็บ
เออผลงาน
แล้วเราก็จะเก็บแตงโมไปขาย
แตงโม เรามาเก็บแตงโมแปลงนี้
เอาไปเออใช่ ถ้าเรามีที่เราเอาลงขายได้เลยนะ
อ่า
จะบอกให้
เนี่ย ไม่เราก็จะไปโฆษณามันก็ได้อยู่
เออเอาไปตัวอย่างไปเลย
เราถ่ายทำแล้วมันมันมันจะได้เป็นเป็นอะไรที่ที่ต่อเนื่องไง
อันนี้คือปลูกปลูกแบบวิถีอ่าอินทรีย์เลยนะคะ
อ่ะ
อืมเกษตรอินทรีย์
อินทรีย์ไม่ไม่ไม่มี
เกษตรอินทรีย์เลยนะคะ
ไม่มียาฆ่าแมลงไม่มีอะไร
พ่อแกก็ทำถังหมัก
นี่ถังหมัก
นี่เราก็มีทางใหม่
อืม
แล้วอีกหกสิบห้าวันเราจะกลับมาดูผลงานของพวกเรา
นี่มีนาเมษาพฤษภา
ใช่ค่ะ
พฤษภา มิถุนานั่นแหละมา
ค่ะ
อ๋อ
บ่ได้ใช้น้ำตาลเหม็นเราเหม็นไรนี่นี่ผลงาน
ที่ปลา
บ่ได้ใช้กากน้ำตาลมันเลยเปิดกิน
อืม
เราที่สามเดือนพอดี
อืม
บ่เหม็นบ่เหม็น
ไม่เหม็นหรอก
อ๋อ นี่ถังหมัก
อืม
นี่แหละที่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 ป่าจะที่เราจะไปทิ้งเราก็ไม่ต้องทิ้งเราจะกลับมาทำเป็นเป็นนี้อีกครั้งหนึ่ง
เออ ทำน้ำหมักเอาไว้เออ
พ่อแกหมักไว้นะคะ
ไว้ไปกัก
อืมมันก็ได้เดือนหนึงแล้วนี่เที่ยวนี้
อันนี้ถังสองถังนี่เดือนหนึ่งแล้ว
น้ำตาล
อ่า
จักเดือนมันยังสิใส่ได้พ่อ
เดือนเดียวก็ใช้ได้
โมเมนติจริงโมเมนต์ดู
อืม
อืม
หัวมาก
ดอกนะดอก
บ่ได้ใช้กากแค่ใช้กากน้ำตาลที่หอมพอเอาลงปุ๋ย
แมนแมนใช่ค่ะใช่ใช่
ตอนนี้มันยังมีแต่ขี้ปลาอยู่ เหมือนกับหมักปลาเค็ม
นี่
ใช่ใช่ใช่
นี่พวก สมุนไพร
อันนี้มันติดผลยังพ่อนี่
ยังยังน้อย
กำลังกำลัง
มันมันออกดอก
อย่าเพิ่ง เพิ่งออกดอก
แต่เขาสิบ่เอารอบแรกนี่เขาบ่เอา
รอบแรกเขาจะเด็ดออกมันบ่คะ
เดี๋ยว
พ่อต้องเด็ดยอดจนแต่งยอดมันบ่
ที่เอาคอนเข้า ยอดแต่งแล้วต้นแต่งแต่งให้ได้สามสี่ยอด
จะมีความสุขอยู่กับสวนน้ำมันทั้งนั้น
อืม
นี่มันม้วนแล้วระบบมันไปใส่ไว้นี่นี่นี่รับคล้องระบายน้ำเขาจะเอาน้ำขังนี่เอาปลาปล่อย
อ
ปลาปล่อยให้หมดใช่ไหม
ื ม
พอเปิดหน้าหนาฤดูหน้ากับปล่อยในห้องหน้าเวลามันน้ำแห้ง
สั่งมาบรรยาย
โอ้เดี๋ยวว่าพี่เพิ่มแกจะเอาปลาอะไรปลานิลกับปลาปลาตะเพียนเพราะพวกนี้มันจะกินพืช
คือเราจะวางระบบน้ำไว้เลยนะคะ
อืม
มันไม่ได้กินหัวอาหารอะไร พวกนี้มันจะกินพืช
อืม
มันจะกินธรรมชาติของเขา
เออ
อู้อันนี้
อ่ะ
ต้องสีหอย
กล้วยกล้วยก็เยอะ
ได้เลยเจ้าพ่อจำรับหนูนั่น
ขอบกล้อง
อ๋อ อันนี้ข้าวกล้อง
อันนี้ปุ๋ย
ครับ
มีโรงสีเล็ก
ปุ๋ยปุ๋ย
อืมไม่น่าทำเห็ดจังเลย
ๆ อืม
เอาพี่เพิ่มพี่เพิ่มไม่ได้ทำเห็ดเหรอ
ยังยัง
เราผู้เดียวแล้วเนาะอืมจะเห็นนะ
อืม เนี่ย
อันนี้เขาปลูกว่าเนี่ยคัดพันธุ์มัน
ยังไม่ได้คัดฟัน
ถูกถูกมีทั้งทุนทั้งแหง
พ่อมีเขาไรเบอรี่บอ
นี่เขาแล้วไม่ได้ก็เขา
ทั้ง ทั้งสถานที่แต่จะไม่มีจำนวน
หนู หนูหนูขอ
เจ้าแดง
บุคลากรเพื่อ
หนูขอพันธุ์มันไปหน่อย หนูจะเอาไปโยนลงตรงบ่อหน้าบ้าน
บุคลากร พ่อมันก็เปลี่ยนมาละก็เอาอะไรมายิบเอาเลย
ไม่เอาหน่วยรีบมันก็แปรเท่านั้น
ต้องเลือก ต้องปัดดู
เออ
นี่เขาแดงนี่เขาไรบริมันเขาไรบรินี่
เลือก
ตอนแรก
เม็ดสีดำ
อืม
เดี๋ยวเราจะเอามันเลยพันธุ์มันไปเดี๋ยวเอาไปโยนไว้บ่อหน้าบ้านนะคะ
เพราะใช้ถาดดิ
สารหลุมน้อยๆอยู่ไหนแล้ว
นี่นี่
แดง
เออ
จะใช่กับพี่บอกว่า
มันดึงออก
ฮะ
ให้หนูไปขี้เรียนจะหนีขั้นนี้
ออกภายในจะสองสามห่วงนะ
เดี๋ยวตำรวจจับเอา
อีกอีก
นี่
มันก็
พ่อนี่เป็นข้าว
ก็บอกว่าลูกน้อง
มันก็ไม่ออกพี่เพิ่ม
ปลูกแล้ว
ผู้พัน
เลย
ต้องพ่อใส่หนีบ่พ่อ
นี่ พ่อพ่อหนูก็บอกว่า
อันละเม็ดละเม็ด
ลูกน้องผู้พันหุ่นแล้วมีโต๊ะเก้าอี้นั่งสบายเลยเห็นมัน
อืม
เออ
ไอ้ลูกกาว่าหนูจะเอาไปโยนลงบ่อปลาน่ะนะ
เราเอาไปดึงไปที่
เนี่ยค่ะดึงอีกนะแจ๊คมัน
เดี๋ยวสิเมื่อ
ฮะ
บ่พอ
เอาไปบ่อปลากินแล้วเถอะ
ปลามันกินหมดดิ
ไม่
เอาริมริม
ริมริมแล้วก็พอมันนั่นน่ะหนูก็จะโยนเป็นต้นมันลงไป
ที่มันแฉะแฉะ
อืม
พอหอดน้ำมันออกห่วงมันก็สิออกห่วงอยู่หน้าบ้านหนูเด้อพ่อ
บ้านไม่ใช่ประเด็น
บ้านอยวนตรงมองกัน
เขาบาดร่างอันในตลาดใหม่
หลังตลาดใหม่ค่ะ
มองในหลังตลาด
อันที่บ้านทิ้งเที่ยวนะพ่อ
แถวด้านดอกไม้ดอกไม้
แถวบ้านกิ่งแก้วค่ะแถวสี่สิบตลักนะ
ฮะ อันอันอันนี้อย่างนี้พ่อ
เขา
มาเอาไรเบอรี่นี่ นี่นี่
อันนั้นเขามะลิแดง
นี่เอาไรเบอรี่นี่มะลิแดงแบบ
แกมันไม่เห็น
ข้าวหอมมะลิ
ดอกหอมมะลิมันสีแดง
ที่มันเป็นมันปูคุณบอกที่เขาเรียกข้าวมันปูนั่นปะ
อืมเออมัน มันปลูกตั้งหาก
มันปูตั้งหาก
ไปดึงเอาห่วงมันไปดึง
ดึงเอาห่วงมัน
เฮ็ดคือว่าเป็นเลย
เด็ดอะช่อมันนี้
เรียกพ่อเป็นเลยเนาะ
เด็ดช่อมันนี้
เออ
อ๋อเด็ดช่อมันเอาก็ได้
อืม
นี่เราปลูกได้
มา
เกือบสามสิบไร่
อืม พอพอเออ
อืม
พอไร่หนึ่งปลูกหมดแค่กิโล
นี่เราจะเอาไปไว้ที่หน้าบ้านนะคะ
พอถึงกิโล
ข้าวไรเบอรี่
พันพันไรก็
อันนี้